พัทลุง Channel.
สวัสดีครับ พบกับรายการรอบรั้วอบตนะครับ กับผมธนชัยที่ออนนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงนะครับ1 ชั่วโมงเต็มต่อจากนี้นะครับ เราไปพบกับองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านนายกกันดีว่านะครับ ไปชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เราก็ไปพบกับท่านนายกเลยครับ ครับนี่ก็คือ ทางเข้าห้องนายกนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่โต๊ะของท่านนายกแล้วนะครับก็อยากให้ท่านนายกแนะนำชื่อสักนิดครับ
ครับ ก็สวัสดีครับผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงครับ อติวัฒน์คุณตอง นะครับที่เขาเรียกกันว่าท่านนายกมุ้ยนะครับ ขณะนี้อายุก็44 ปีนะครับ44 ปี เป็นนายกมาสมัยที่3ครับ สองสมัยแล้วก็เว้นเป็นหนึ่งสมัยแล้วก็มาเป็นหมายเลขวันที่13 ตุลา 2555นะครับปีที่แล้ว ได้เรียนว่า วันนี้ผมเองก็เป็นคนชะมวงนะครับโดยกำเนิด แต่ไปเติบโตจริงๆแล้วในพัทลุงนะครับพัทลุง คือจบม.3 แล้วก็จบม.3 เส้นปอดโรงเรียนเส้นปอดพิทยาคมนะครับไปอยู่ที่พัทลุงนะครับไปเรียนไปอยู่วัดภูผาพิมุกตัวนั้นศึกษา ระดับปวช แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง และการได้ศึกษาต่ออนุปริญญา สถาบันราชภัฏภูเก็ตนะครับสาขาพนันชน หลังจากนั้นก็ปริญญาตรีนะครับผมก็ได้จบจากสถาบัน ราชภัฏสงขลานะครับ วิชาการจัดการนะครับการงานต่อไป ตอนนี้กำลังศึกษา ปริญญาโทนะครับ รัฐศาสตร์นะครับ กล้องจะเริ่มการชนะนครศรีนะครับ คาดว่าตุลานี้กับจบป.โท
อยากให้นายกเล่าประวัติการทำงานของท่านทั้งนิดครับ
การทำงานของผมมันครับเมื่อขอนั้นเมื่อจบปวชจบ อนุปริญญาแล้วผมตอนนั้นอายุ30 ปีเป็นประธานกรรมการบริหารที่นี้นะครับ ด้วยความจำเป็นด้วยสาเหตุที่ต้องมาลงนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ เพราะเกิดที่นี่เกิดจากม่วงนะครับแล้วก็พอในสร้างปลูกฝังไว้ พอแกก็ได้เสียตอนผมเล็กๆแล้วก็ได้คุยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำหรือเราตอบแทนแผ่นดินเกิด ตอบแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลของเรานะครับตำบลชะมวงบ้านเกิดผม
นอกเหนือจากการทำงานตรงนี้แล้ว อันอื่นๆท่านนายกมีงานได้มั่งครับ
ผมได้เปิดร้าน จำหน่ายเทปเพลงซีดี VCD นะครับคือชื่อร้านว่าร้านเมืองเด็ก แต่เด็กก็เรียกว่า ร้านเมืองเด็กเทปนะครับตอนนี้ก็โยปกติ นะครับอาชีพเราก็ยังทำเป็นปกติ แฟนผมก็นะครับทำธุรกิจค่ายหมูในลาดรถพัทลุงนะครับเราก็ยึดอาชีพของเรา ผมเคยเป็นนายสนามมวยพัทลุง มาหลายปีนะครับหลายปี ของสนามมวยอมชในขณะนี้นะครับ ก็บอกว่า มีขายมวยเกียรติอธิวัฒน์เกียรติตะวันนะครับ ตอนนั้นแต่ตอนนี้ครับผมได้ยึดไปไอ้นักมวยผมดำเนินการต่อคือคุณวินิตเกียรติตะวันนั่นคือเล่าให้ฟังว่า ในขณะนี้เวลานี้นะครับที่ผ่านมาประสบการณ์เราได้ทำงานให้กับชุมชนได้ทำงานกับสังคมอย่างกีฬาก็เดียวเหมือนกันนะครับผม ได้อยู่ตลอดกับวงการมวย
นโยบายของท่านนายกในการทำงานของอบต.ชะมวงมีอะไรมั่งครับ
ตอนนี้ถ้าว่าส่งเสริมอาชีพให้พี่น้อง ชาวตำบลชะมวงเรื่องอะไรมั่งนะครับผมได้สร้างอาชีพให้กับคนชะมวงโดย วิธีการ เรื่องของ การเลี้ยงสัตว์ คือตอนนี้นะครับเป็นวิธีการที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเรา ได้ มีรายได้นะครับ อย่างไรได้นะครับผมบอกว่าวันนี้ผมมี วัวนะครับวัวพื้นบ้าน วัวพื้นบ้านคือถ้าเรียกภาษาบ้านเราว่าวัวชน นะครับเพราะว่าสนามชนโคบ้านนี้ใน ก็เราก็อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลชะมวงคืออยู่หมู่15นะครับพอถ้าว่ามีผลดีผลเสียไหมมีครับ การชนโคนะครับ มีแต่ผมเรียนว่าวันนี้คนที่เข้ามา ดูเข้ามาชมเข้ามาไอ้พี่น้องหารายได้ในพื้นที่นี้นะครับแต่ก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนด้วยนะครับเลยบอกว่าวันนี้สนามชนโคหลายๆแห่งพัทลุงมี3แห่งนะครับนครมีหลายๆแห่งสงขลามีทุกจังหวัดครับ เลยผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราปลูกฝังให้คนมีรายได้ ถ้าว่ามีรายได้ปลือนะครับวันนี้ว่าผมประมาณ20 กว่าตัวที่ชนได้อยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ปลูกฝังให้ว่าลูกหลานของเราได้มาเล่น เล่นว่าชนเล่นการพนันไม่ใช่ว่าเด็กในพื้นที่ผมต้องให้ถึงจะไม่เรียนเลยก็ไอ้ต้องไปเรียนกศนเพื่อที่จะจบ หมอนะครับเพื่อมัน ก้าวกับคนได้ก้าวกับวิถีชีวิตของคนได้นะครับ เลยว่างงานว่าถ้ามาทำไร ต้องเลี้ยงวัว และวันนี้ผมบอกว่าผม มีลูกน้องประมาณ หลายคนเดี๋ยวเราจ้างเดือนละ 3-4 พันทุกคน เพื่อที่จะไปเดินวัวหาหญ้าวัวนั่นคือผมเพิ่มเติมในส่วนของ รายได้ครับพี่น้องนะครับวันนี้สนามยนโกนี่ใน มีสนามยนโก ถามว่า คนในพื้นที่ของผมเมื่อมีเรื่องของ ได้ดำเนินการค้าขาย วันนี้เราขายข้าวหลามนะครับคนนักกันมัวมีข้าวหลามมากมายไปขายหน้าสนามจนโกหน้าบ่อนวัว ขายได้ขายหมดกับ วันเดือนหนึ่งประมาณ4-5 นัดแล้ว4-5 วัน4 วัน 3 วันแบบเนี้ยเขาก็ได้มี นะครับเลยผมเรียนว่า สิ่งเหล่านี้นะครับเราได้หาวิธีการให้คนในบ้านเรามีรายได้ให้โยมีความสุข
ท่านนายกครับ ในระหว่างในวัด ท่านมาดูแลหน้าที่การงานตรงนี้นะครับ ท่านได้ดูแลครอบครัวอย่างไรบ้างครับ
ถ้าว่าผมแบ่งเวลาอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องมาดูแลคนในพื้นที่วันนี้ พื้นที่ผมอยู่อำเภอขวานุนแต่ผมไปปักไปนอน อำเภอเมือง ต้องวิ่งไปวิ่งมา แบ่งเวลาไป ผมเชื่อว่าผมเป็นนักบริหารนะครับผมต้องบริหารครอบครัวได้บริหารตัวเองได้บริหารเวลาผมได้นะครับนี่คือผมพูดให้ฟังว่าการบริหารอันดับแรกผมบริหารตัวเองก่อนว่าเวลาที่ผมต้องทำงานผมเรียนแล้วว่าครอบครัวการบริหารเวลานะครับการบริหารเวลาในการ มาช่วยเหลือสังคมนี่บริหารอย่างไรนะครับถ้าว่าอื่นต้องมีมากมายครับไม่มีเหมือนบุคคลธรรมดานะครับเราก็ไม่ได้มีอะไรมีรถมีบ้านมีอยู่ปกตินะครับครับนะครับผมบอกตรงๆว่าผมต้องกลับไปที่ ย้อนกลับไปเดี๋ยวของหัวที่บ้านที่นี่ในนะครับที่มูซิมาถ้าผมมาอยู่จนว่า2 ทุ่ม 3 ทุ่มผมต้องกลับรถกลับไปนอนพัทลุงเพื่อจะไปอยู่ครอบครัววัวลุง ผมบอกว่าที่3ที่4ผมทำไมนายกต้องออกไปตลาดไปช่วยเมีย นะครับไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้ครับแต่ว่ามีลูกน้องครับมีลูกน้อง 3-4 คนแต่ว่าผมต้องจำเป็นต้องไป โดยที่จำเป็นไปเพราะสาเหตุไรครับสาเหตุที่จะอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากให้ครอบครัวว่าเราได้ทำงานให้กับสังคมแล้วต้องทำให้ครอบครัวด้วยนะครับ
ท่านนายกครับหลักการในทำงานภายในองค์กรนะครับ ของอบต.ชะมวงนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้เรียนกับ ทุกๆคนว่าช่วงวันเย็นผมมาทำงานที่8:30ที่เช้าผมต้องถึงสำนักงาน นะครับบางครั้งคนหน้านี้แต่ที่เช้าผมต้องถึงสำนักงาน ฉันถึงศุกร์ต้องอยู่เป็นแบบนี้ อยู่นะครับออกไปข้างนอกบ้างมีงานได้ก็นอกข้างนอกนะครับไม่มีหนังสืออะไรเราก็บางทีอยู่กับ สำนักงานบอกการบริหารงานนี่ครับต้องจ่ายงานให้คนไม่ใช่ทำคนเดียวนะครับเลยต้องจ่ายงานให้ลูกน้องเสร็จผมก็ต้องออกไปว่าชุมชนไหนที่ว่ามีปัญหาตรงไหนเราก็ต้องไปแลสภาพความจริงนะครับไม่ใช่ว่าหนังเหนียวอย่างเดียวผมก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เลยต้องแบ่งเวลาว่าแต่ละวันนะครับอาจจะออกไปแลพื้นที่มั่งออกไปแลหลายๆเรื่องนะครับแต่อยู่สำนักงานเมื่อเคลียร์อ่านเสร็จแบ่งงานให้ลูกน้องส่วนอยู่ท่าแบ่งงานไปส่วนการคลังจัดเก็บแบ่งไปนะครับบรรณามชนแบ่งไป ทุกๆส่วนเราได้แบ่งงานให้เขาเสร็จแล้วส่วนการศึกษาแบ่งไปเสร็จตรงนี้เราต้องมาเลยว่าคุณทำไมผมเสร็จแล้วอย่างอันคือการทำงานการบริหารนะครับตอนเย็นเลิกงานที่เซ่ครึ่งพ่อต้องเข้ากลับมาอีกทีนึงมาเลยว่าลูกน้องทำไทยเขียนให้โยงถึงกลับมาเซ่ครึ่งกลับบ้านกันนะครับผมบางครั้งมีงานมีการได้ในพื้นที่ผมก็ต้องอยู่ตลอด สรุปมาว่า เป็นนักบริหารไม่ได้ลงมือทำเองทั้งหมดแต่เรามาเลยบัญชีเลยโอเค ไปได้นะครับ
ผู้นำของอบต.ชะมวง มีอะไรบ้างครับ
วันนี้เมื่อท่านไปเอ็นเดียวว่าหมู่16นะครับอสมดีเด่นระดับภาคใต้นะครับระดับภาค เกิดขึ้นแข่งระดับประเทศเราไปก็ ไม่ปลือนะครับไม่มีปัญหาได้ทั้งนั้นเราก็ว่ากันต่อทำกันต่อนะครับหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตามว่า ผมต้องดูแลตลอดไหมอบต.องค์กรปกครองท้องถิ่นนี่ครับต้องดูแลไหมดูแลครับทุกเรื่องเราต้องดูแลหมด ฐานดูแลถึงเนี้ยมันเป็นเรื่องของประชาชนกับผู้บริหารประชาชนกับท้องถิ่น ผู้บริหารจริงๆนะครับเพื่อที่จะรู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนโต๊ะจุดโต๊ะป่าไม้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิสัยทัศน์ ในการทำงานของท่านนายก อธิวัฒน์ คุณทองหรือท่านนายกมุ้ยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงดีมากๆเลยครับตอนนี้ท่านนายกก็มีภารกิจนะครับตอนนี้ก็คือ จะให้คุณปีจารุนนะครับ พาไปเที่ยวต่อครับ
สวัสดีครับผม นายจรูญชูเรื่อง เป็นที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนาเดชสงฆ์ ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงค่ะ
ครับ พบกับช่วงท่องเที่ยวครับอบต.นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่กับที่ปรึกษาของท่านนายกนะครับวันนี้ท่านนายกก็ติดภารกิจในเรื่องการประชุมนะครับวันนี้ ผีก็ถ้ามาป่าเรามาเที่ยวกันนะครับครับอยากให้ปีแนะนำตัวสักนิดครับ
ครับสวัสดีครับผมจรูญชูเรื่องเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงวันนี้จะได้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของวัดพิกุลทอง ทางโยหมู่ที่2ตำบลชะมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับตอนเดียวนี้ก็ ก็นำเที่ยวชมภายในวัดพิกุลทองของเราก่อนนะครับ บริเวณวัดนี่ครับตอนนี้ก็18 รายนะครับ
ที่เป็ดรายเพื่อไม่เตนไม่น้อยนะครับที่เป็ดรายนี่ นี่หอระฆังนี่คือหอระฆังนะครับ
เนี่ย หอระฆังครับ หอระฆังแต่ละกาเนี่ยมีหลวงพ่อตั้งกระจาย
อ๋อนี่สีโยทายไม้เขาเรียกทายไม้ได้ครับนี่
นะครับ นี่ก็เรียกว่าตาย
ทายอาโซกไหมครับ
ตอนอาโศกกับตอนอาโศก
นี่ปลาตั้งกระจายนะครับ
พระสังกระจายนะครับ วัดพิกุลทองของเรานะครับเรามีปลาที่ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อดังคือ ปลาครูแก้วหรือว่าปลาครูศิริรัตโนภาสนะครับนอกจากพระครูศิริรัตโนภาสแล้วนี่เราก็ยังมีหลวงพ่อตวดนะครับที่จะให้พี่น้องที่มาในวัดนี้ก็ได้ กราบนมัสการครับเป็นปลาที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับของวัดพิกุลทองครับเดี๋ยวเราได้ไปชมกันนะครับ ทางนู้น
อ๋อนี่ทางนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ทางนี้
อ๋อครับ
มันจะมีที่ประดิษฐานอยู่ช่องเองครับตรงนี้เองหนึ่งซึ่งข้างใน
อืม อ๋อถึงลูกเขียนว่า
อันนี้ กุฏิศรีรัต
อ๋อกุฏิรัต
โนภาสอนุสรณ์
ครับครับ
ครับ
แล้วก็นี่ก็เขียนว่าศาลาหลวงพ่อแก้ว
หลวงพ่อแก้วครับ
อ๋อ
ก็คือองค์เดียวกัน
ครับ
อันนี้เป็นพระครูกาแก้วพระครูศิริรัตโนภาสนะครับซึ่งเป็นพระ ที่มีชื่อเสียงและก็ศักดิ์สิทธิ์ ถึงเป็นรุ่นเดียวกับตันพุทธทาสและตันปัญญานันตภิกขุของจังหวัดพัทลุงเรานะครับ ในห้องน้ำ
อ๋อนี่ห้องน้ำนะครับ
ส่วนมากาเนี่ยกับมีผู้บริจาคในการสร้างห้องน้ำและการพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำนี่ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะดีเด่น ซึ่งได้รับรางวัล ในระดับภาคนะครับประจำปี 2554 กับการเราไปแล่ บรรยากาศภายในห้องน้ำที่ได้รับรางวัลกันดีว่านะครับครับห้องน้ำนี้ก็เป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุที่จะใช้นะครับและก็เราก็มีในเรื่องของความปลอดภัยในการเข้าห้องน้ำด้วยนะครับนอกจากห้องน้ำผู้สูงอายุแล้วก็เราก็มีห้องน้ำผู้พิการ นะครับซึ่งทำไว้สำหรับผู้พิการนะครับนั่งรถเข็นเลยนะครับมาใช้เราจัดบรรยากาศ ในขณะที่ใช้ก็มองออกไปทางโน้นจะเห็นทิวทัศน์ วิวที่สวยงามมาก
ที่นี่ พอเข้าชายบริการห้องน้ำเนี่ยคือทุกครั้งพอชายเทสนี่คือ ผู้ที่มาทำความสะอาดก็คือต้องมาทำความสะอาดทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
ทำความสะอาดทุกวันครับเราทำความสะอาดทุกวัน
โอ้ครับครับ การทำความสะอาดแต่ละครั้งนะครับได้มีคนชวนได้ที่มา จะใช้ให้กับผู้ทำความสะอาดตรงนี้ครับ
การทำความสะอาดของ ห้องน้ำของวัดพิกุลทองเรานี่ครับถ้าว่าเป็นวันปกติธรรมดานี่เราก็ มาดูแลโดยมีผู้ที่มีจิตอาสา
ครับ
มาทำความสะอาดโดยไม่ได้รับการตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
ครับครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางวัดมีกิจกรรมมีงานศพงานบวชนะครับ พอหลังจากเลิกงานแล้วนี่ครับเจ้าของงานนี่ก็จะ ให้ขึ้น การทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม
ครับครับครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือที่ปัสสาวะของท่านผู้ชายนะครับ
นี่ที่ปัสสาวะสำหรับกล้องตันผู้ชาย
อ่าครับ
นะครับนะพอ เรามาดูข้างในนี่ครับว่า จะสะอาดนะครับสะอาดบรรยากาศนี่ก็ร่มรื่น
ร่มรื่นครับมันเพราะว่าอากาศมันใต้ที่ได้สะดวกครับคือตัวเป็นสีตรงหน้า
นะครับเนี่ย เป็นตรงหน้าแล้วก็เป็น
สีตรงหน้านะ เป็นบรรยากาศ
ส่วนเป็นส่วน
สวนยางนะครับมีสวนมะพร้าว
เป็นเนินเป็นก้วน
ครับ
นะครับ
ผมข้ามมาถึงนะครับดูทึกว่าไม่มีกลิ่นเลยครับ อันนี้ก็เป็น ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของตำบลชะมวงนะครับคือวัดพิกุลทองนะครับ เราเองนะครับไม่ต้องจำเป็นว่าต้องไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ที่วัดก็เราพาครอบครัวได้มาเที่ยวได้นะครับ วัดก็คือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติธรรมของคนเราอยู่แล้วนะครับเราพาครอบครัวมาเที่ยว พักผ่อนได้นะครับ เพราะว่าที่วัดนี้นะครับมีความร่มรื่นนะครับห้องน้ำสะอาดมากนะครับที่ได้เห็นไปแล้วนะครับห้องน้ำสะอาดมากๆแล้วก็บริเวณนะครับ ของวัดนี้เป็นจะมีตรงหน้ามีสวนยางนะครับอากาศใต้ที่ยังสะดวกยังสบายเลยนะครับร่มรื่นนะครับน่าเที่ยวมากๆนะครับ แต่นึ่งตันใดนะครับได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ท่านพาครอบครัวมาได้เลยนะครับที่วัดพิกุลทอง ของตำบลชะมวงนะครับของตำบลชะมวง เป็นที่น่าเที่ยวมากนะครับน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ
นี่แต่เดี๋ยวก็ไปยังหมู่บ้านครับที่เขาได้มีผู้นานดีเด่นมากมายครับ
ครับครับ
เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่พี่จรุนพาเรามาเที่ยวนะครับ ที่นี้ที่ไหนครับพี่จรุน
ครับทีนี้นะครับก็เรียกว่า หมู่ที่6บ้านไส้เตียน ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุนจังหวัดปัตตานีครับ
ครับแต่อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ให้ท่านแนะนำชื่อทางนี้ครับ
ครับผมนายอำพรที่ต้องมานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลชะมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดปัตตานีนะครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นปลายได้นะครับนี่
ไปสรุปผลการดำเนินงานของ กองทุนออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านได้เตียนนะครับ
อ๋อครับ
ครับ การ กองทุนนี้ก็ได้รางวัลระดับจังหวัดนะครับที่หนึ่งมา
อืมครับครับ
นะครับเป็นกองทุนทัจจากองบ้านได้เตียนนะครับ การยอดเบี้ยตอนนี้ก็มีอยู่ที่8 ล้านนะครับ
18 ล้านครับ
กับที่ 8 ล้าน
โอ้ครับครับ
อันนี้เดี๋ยวกล้องออมทรัพย์นะครับ
ใช่ครับ
กล้องกองทุนด้วยนะครับกองทุน
รวมกันทางกองทรัพย์และก็เงินกองทุนใช่ไหมครับ
กองทุนมีต่างหากนะครับ
โอ้กองทุนต่างหากแล้ว
ครับกองทุน
สุดยอดครับสุดยอด
กองทุนหมู่บ้านได้เทียนกันยังตอนนี้2 ล้านกว่านะครับ
2 ล้านกว่านะ
ครับ
กองทุนนี้ได้ช่วยเหลืออะไรกับชาวบ้านบ้างครับ
ก็เป็นกองทุนรับในหมู่บ้านนะครับมันช่วยเหลือแบบกาเบียเดียพี่น้องก้าวมาก็ได้หมุนเวียนในหมู่บ้านได้ช่วยเหลือไม่ต้องไปกู้เบียนอกระบบนะครับผลประโยชน์ให้กับสมาชิกหรือลูกบ้านในหมู่บ้านนะครับการต้นเงินกับต้น ผู้สูงอายุ ปีนึงก็มี
สวัสดิการ
สวัสดิการนะครับกับเด็ก เยาวชนนักศึกษา
ที่เรียนดี
เรียนดีก็ให้นะครับให้ ทุกปี
อ๋อครับครับ
นะครับก็มีอ่านหมู่บ้านงานรดน้ำบุญแก่อ่าน ปีใหม่ก็ส่งทุนนี้ช่วยนะครับช่วยทุกงานนะครับที่หมู่บ้านทำอะไร นะครับหัวเบียร์สวัสดิการก็มีหลายทาง นะครับ
คืนนี้ก็คือตากับได้มาช่วยเหลือในชุมชนหมู่บ้านกองผู้ใหญ่เอง
ครับได้ช่วยเหลือ สมาชิกในหมู่บ้าน ในพี่น้องในหมู่บ้านหนึ่ง
ครับครับคือเป็นเรื่องที่ได้ดูแลกัน
ดูแล
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านครับ
ครับครับคืออันนี้ก็คือแต่ว่า ดอกพ้นจาก ชาวบ้านนะครับเล็กๆน้อยๆคือได้ทำเป็นทุนแล้วก็คือได้มีสวัสดิการได้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับมีพอสิ้นปีก็มีปันผลนะครับปันผลให้สมาชิก
เสียข้าวสัจจาใช่ไหม
ข้าวสัจจา
ครับครับ
ก็เป็นกองทุนที่เข้มแข็งมากนะครับ
ครับ ครับดูถือว่าเข้มแข็งนะครับก็มีเพื่อนมากปนีนะครับถือว่าดูแลกันอย่างไรอย่างดีมากครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นสถานที่ แห่งหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ใหญ่ได้พาเรามาเที่ยวนะครับเป็นศาลาอยู่ ตรงนี้แต่เมื่อกลางน้ำนะครับก็ตรงนี้นะถือว่าเป็นที่ น่าพักผ่อนหย่อนใจมากนะครับ
ครับนะครับที่นี่เป็นที่ศาลาของหมู่บ้านนะครับก็เป็นศาลากลางน้ำ นะครับได้สร้างมา เพื่อปศ 2547นะครับ ครับสร้างมาโดยเด็กทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่สมัยเด็กนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สมบูรณ์แบบนะครับมีน้องป้านไปป้านมามาทำธุระภารกิจหรือว่าไปโรงเรียนการอาชีพหรือว่าที่คนตรงนะครับ ก็ได้มาไปปักป้อนรับประทานอาหารมือเตียงนะครับ หลายๆฐานก็ได้ เปนะครับใต้ล่านะครับก็มีปลานะครับมีปั่นปลาปอปั่นปลาไว้สำหรับพี่น้องในหมู่บ้านได้ อากินกันครับเพราะว่าเป็นเกิดออกมาแล้วเป็นโลกก็ได้เติบโตกันต่อไปข้างหน้าบอกมันเป็นห้วยลานต่อหม้อนะครับตรงนี้เป็นห้วยลานต่อหม้อกันที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อยากห้วยลาน ต่อหม้อหรือว่าเตาวลานนะครับก็มีสถานที่มีสถานอยู่นะครับใกล้บนอะไรก็ รับนะครับเป็นสถานที่ที่จะไม่ โพยาตา ย้ายเอาทีเด็กนะครับว่าเป็นห้วยใต้นี้กับยาวประมาณ2 กิโลนะครับห้วย นะครับก็เราก็ช่วยกันพัฒนา นะครับพี่น้องในหมู่บ้านช่วยกัน หลอกห้วยหลอกไร่กับ ปล่อยปลานะครับปลาก็มีเยอะนะครับมีหลายพันนะครับก็ได้เล่ปลาก็ได้แต่เดียวนะครับ
ครับพี่ชรุนครับ ตรงสถานที่ตรงนี้นะครับที่ผู้ใหญ่ดูแลอยู่นี่ อบตก็มีส่วนไหนที่ดูแลบ้างครับ
ครับก็ อบตนะครับก็ได้ดูแล หมู่บ้านนะครับก็โดยที่ว่าหมู่บ้านนี้ก็ได้ทำโครงการเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ข้องบประมาณ จากอบตให้มาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำ เป็นถนนเป็นไฟฟ้า เป็นกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับก็ได้ดูแล กันอยู่ตลอดนะครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ปลาที่ เลี้ยงอยู่นี่มันมีปลาประเภทไหนมั้งครับนี่
ปลาจระเม็ดครับปลานิ่นปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาตะไวนะครับก็มีปลาพื้นบ้านและได้ปลากับอยู่ปลาโจรปลาดุกปลาหม้อปลาเด นะครับมีลูกกระบอกนะครับอยู่ในนี้นะครับ
นี่แต่ท่านผู้ใหญ่ให้อาหารอยู่ครับนะปลาหลายชนิดครับนี่ หลายชนิดมีฉลามเม็ดนะครับมีปลาตะเพียน นะครับมีปลานิลนะ ปลานิล ก็เหมือนที่ผู้ใหญ่ว่ามีหลายชนิดปลานะครับ นี่ปลานี่ที่เลี้ยงอยู่ประมาณกี่เดือนแล้วผู้ใหญ่
ก็เรา8 เดือน
8 เดือนเลยนะครับนะ
ครับ
คืออาหารนี่แหละชาวบ้านก็มาเวทปักตีเนียนกับก็ซื้อไหมครับนี่
ครับตัวนี้ไม่กับตังไว้ให้
ไม่ต้อง อ๋อตังไว้ให้ไม่ต้องทอนว่า 10 บาท20
ครับ
บาทนะ
ไม่ต้อง
คือจุ่มปลาไปเนี่ยนะต้องง่ายอาหารนี่พูดถึงจริงๆเลยนะครับปลาประมาณนี้นี่ให้อาหารเดือนละกี่ซอบได้ครับ
อันนี้เราชอบ
ซอบเดือนนะครับแต่ให้ทุกวันนะครับนะ
ทุกวันครับ
ให้เช้าเย็นใช่ไหม
ตอนเช้า
อ๋อตอนเช้าเย็นไหม กับห้วยตรงนี้ห้วยใช่ไหมก็อยาก
ห้วย
ห้วยได้ครับนี่
ห้วยลานต่อหม้อ
ห้วยลานต่อหม้อนะครับลานต่อหม้อนะครับซึ่งเป็นที่หน้าปักพ้นมานะครับ คือตรงนี้คือตาก็เป็นตีโปเลี้ยงปลา
พ่อเลี้ยงปลา
เวลาน้ำไรมันมากก็คือมันรุดเป็นได้ครับ
ครับ
เป็นธรรมชาติไปเลย
ธรรมชาติ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็ไป ชมสถานที่กันต่อนะครับ แต่ไม่ทำไปที่ไหนปีจรุ่นจะพาไปที่ไหนครับตอนเดี๋ยวนี้
ครับตอนเดี๋ยวนี้เราจะพาไปชม บ้านตัวอย่าง และก็อสมดีเด่น เตหมู่บ้านซิบอก บ้านไส้ต่อตอกกับ